ดีครับพี่น้องหวัดดีค่ะ ของฝากได้บานนี่ยายหนอมก็เตรียมบักม่วงแผ่นให้ลูกพี่น้องของฝากเฮ็ดแบบดีนะคะที่กำลังเอาใส่ถุงนะคะลำเลียงใส่ถุงค่ะ ให้ลูก เอาให้ลูกไปกินนะคะ ที่แบบแซ่บของเราเลยพี่น้องเราเฮ็ดแบบบ่ได้ผสมหยังเนาะแม่แม่นบ่
มะม่วงล้วนบ่ได้สมแป้งสมอัน
ของมันบ่ได้ผสมหยังแบบแซ่บกำลังพอดีพี่น้อง แล้วก็นี่หมกไฟเด้อค่ะพี่น้องหมกไฟ ของแม่ดอง
มันตะติด
แม่ มันจะติดลูกกัน แม่ลูกไผ่ยายหนอม อันแม่ดองกันเนาะ มันก็เอาอันนี้ฝากเนาะค่ะมื้อนี้ กำลังพอดีเลยพี่น้องกำลังแซ่บ แม่เขาใช่ไหม ขายโลเท่าไหร่กว่า
โลละ100
โลอร่อยพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งเจ้าก็จะสั่งเด้อมันบ่ได้มีพอดบาสิให้ทุกคนสั่งปานนั้นแล้วมีออเดอร์อยู่เนาะพี่น้องเขาจะขายเฉพาะคนในหมู่บ้านพวกคุณซื้อให้ลูกเต้ามาตรงกรุงเทพยังสินะของฝากนะพี่น้องแต่ไม่ได้ส่งขายไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ เจ้าก็เบิ่งซื่อๆข้อยก็กินแบบแซ่บก็กินอ้างเจ้านี่ละ ว่าจะส่งขาย มื้อนี้พาไปกินข้าวแซ่บๆกันห่วงแต่บักม่วงแผ่น เนี่ยพี่น้องกำลังเฮ็ดก็มีพี่ เป็นถาดเป็นถาดอยู่นี่เนี่ย อยู่ในเฮียนกับกลางมุ้งไว้ หุ่นกำลังอันนั้นที่เอาให้ลูกบักม่วงสุกให้ลูก บักนาวบักเนาว ม่วงไงม่วงน้อยนะคะ แบบแซ่บ ต้องเอาหลายกินบ่เบิดหลาย มีสองคน แบบเลี้ยงห้อยๆพี่น้องเมืองเอาล่องล้วนๆได้เนี่ย ปกล่องนะคะ มันก็แซ่บตัวเอาล่องเฮ็ดม่วงแผ่นเนาะ บักไฟก็หวานหวานไฟหวาน
มันมักพอดีซ้ำ มันบ่มักแห้ง
ไฟหวานขนาดกินหมกม่วงแผ่นหวานมันกินหมกไฟไฟยังหวานเสยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่ดองเด้อ แม่น้องสะใภ้เนาะค่ะมันเป็นแม่ดองฝากบักเฟื่อง เอ้ยบักไฟ <laughs> โอเคเลยพี่น้องเด้อข้อนี้นะคะพี่น้องป้องไป ยายน้อมแล้วกับพี่ทีพี่ทันแบบ ลงโตลงทุนซื้อถุงซื้ออย่างเด้อพี่น้อง เป็นนักธุรกิจพี่ พวนคล่องเป็นคล่อง
พุ่นซิ่งก็มี
สิ่งก็มีพี่น้องเอ้ยปุ่น โลละเท่าไหร่ก็โลละ 100อันนี้ประมาณครึ่งโลบ่นี่
โลละ 100 เครื่องโลนั่น
โอ้ยเที่ยวสิได้100พี่น้องย่างกับจะสั่นบ่ ต้องเฮ็ดหยังแน่ตอนแรก
ก็ปาดฝานเปียก
ปาดฝานเปลือก
แล้วก็มาปาดเนื้อออก
ปาดเนื้อออก
ก็มาปั่น
ปั่นแล้วก็เอาไปต้ม
ไปต้ม
ต้มแล้วก็เอามาตาก
เอามาตาก
แล้วก็แกะ นะคะพี่น้อง โอเคเด้อโอเคเด้อ อยู่ในหม้อแล้วก็มีอันนั้นเด้อยู่ในหม้อแล้วก็มีอันต้มไว้มาเบิ่งในหม้อ อีหยังนี่สิให้ลูกวะนี่
เออโฟม
อันตัวนี้ยังตัวไหนนี่
มันเหลือ ขาย
เหลือขายเอาไม่ลูกไปแล้วนะคะเหลือขายอ่ะโฟมอันนี้ก็สิมีปลามีหยังในโฟมนะพี่น้องนี่นะต้มไว้พี่น้อง
ปลาอยู่ในตู้เย็นบ่ทันเอาออก
นี่ต้มไว้เพีย แบบดีมันแล้วก็สิตักมื้ออื่นเช้าจังว่าเพิ่นว่าภาวนาให้แดดออกบ้านนี้เขาอันบ้านไว้ก็อยากได้น้ำฝน อัน บักม่วงก็อยากได้แดดจักเสียวจังไดกันดีนะพี่น้องเพียดูโอ้ยหอมมวยมวยเลยพี่น้องมื้อละสิตักนะจ๊ะนี่แหละธุรกิจครอบครัวขายได้จักบาทแล้วแม่
เขาก็ได้1,000
เขาก็ได้1,000พี่น้องป้าได้10 โลแล้วตัวนี้เขาก็ได้1,000บอกกันนี่เล่า โอเคเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวจะเฝ้ามาม่วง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  เพียบักม่วงสุกแล้วเพียเอาไว้เทศม่วงแผ่นพี่น้อง เพีย เอาไว้เทศม่วงแผ่นนะคะ ม่วงสุกแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งธุรกิจ อีกอย่างหนึ่ง ไปนี่ตู้มันเอาพี่น้องเบิ่งบ้านนี่พี่ กลางมุ้งนี่บ่แม่นเด็กน้อยเล็กๆนะพี่น้องกลางมุ้งให้บักม่วงแผ่นบ่ให้แมลงมันไม่ให้มาไต่มาตอมเพียพี่น้องเอ้ยแบบดี นะคะนี่คือธุรกิจยายหนอมนะคะกลางมุ้ง ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง โอเคนะคะเด้อนี่นะเฮียนแม่อยู่หน้านะคะเนาะ กระทิงกับมาหาเพิ่นมื้อนี้ก็สิกลับอุทุมพร ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย